ดาวพลูโต อดีตดาวเคราะห์ที่ปัจจุบันเป็นดาวเคราะห์แคระที่มีชื่อเสียงที่สุดในระบบสุริยะของเรากำลังซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในมุมมืดอันไกลโพ้น อุณหภูมิพื้นผิวดาวพลูโตหนาวเย็นมาก พูดจริงๆนะ หนาวสุดๆ เมื่อมองครั้งแรกมันดูเหมือนวัตถุอวกาศอันห่างไกล เย็นยะเยือกและแห้งแล้ง แต่ดาวพลูโตอาจจะซ่อนอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า อย่างเช่นสิ่งมีชีวิต นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า แม้มันจะอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มาก แต่ภายในก็ยังอุ่น มันเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ตอนที่พลูโตก่อตัว ใต้ชั้นบรรยากาศที่เป็นหมอกควันของดาวพลูโต มีพื้นผิวที่เย็นเยียบ ซึ่งเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตและน้ำแข็งที่ไม่บริสุทธิ์ นอกจากนี้ยังมีหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยไนโตรเจนเยือกแข็ง และใต้เปลือกน้ำแข็งนั้นก็อาจจะเป็นมหาสมุทรภายใน เมื่อพื้นผิวดาวเคราะห์ยืดออกก็มักจะทิ้งรอยร้าวเอาไว้มากมาย ที่ดาวพลูโตก็เช่นกัน คุณจะเห็นว่ามีรอยแตกมากมายบนเปลือกน้ำแข็ง พวกมันมีอายุแตกต่างกันไป บ้างก็อาจมีอายุถึง 4,500 ล้านปี ตั้งแต่สมัยที่ดาวพลูโตยังก่อตัวอยู่ ดาวเคราะห์แคระอาจใหญ่ขึ้น เพราะมันค่อยๆสะสมวัตถุน้ำแข็งชิ้นเล็กๆ มันควบแน่นในช่วงเวลาที่พื้นที่รอบนอกของระบบสุริยะของเรากำลังก่อตัว กระบวนการนี้ดำเนินไปอย่างรุนแรงรวดเร็ว พอที่จะละลายฐานของชั้นน้ำแข็งได้ พื้นผิวของดาวพลูโตขยายออก ในตอนที่น้ำด้านบนของมหาสมุทรจับตัวเป็นน้ำแข็ง บนฐานของเปลือกน้ำแข็งในช่วง 500 ล้านปีแรก มหาสมุทรอาจหยุดกลายเป็นน้ำแข็งในอีกพันล้านปีต่อมา การสะสมความร้อนจากกัมมันตภาพรังสีทำให้ช่วยปรับสมดุลอัตราการแผ่ความร้อนออกสู่อวกาศชั่วคราว แต่เมื่อดาวพลูโตปล่อยความร้อนจากกัมมันตภาพรังสีน้อยลงเมื่อเวลาผ่านไป หลังคาของมหาสมุทรภายในก็ยังกลายเป็นน้ำแข็งต่อไป และมันอาจจะกลายเป็นชั้นหนา 200 กิโลเมตร ระหว่างหินกับน้ำแข็ง เปลือกดาวเคราะห์เป็นเบาะแสแรกว่าอาจจะมีมหาสมุทรอยู่ที่นั่น นักวิทยาศาสตร์ได้พบอีกอย่างที่อาจเป็นหลักฐานที่2ได้ เมื่อพวกเขาได้รู้ว่าเปลือกน้ำแข็งร่อนผ่านภายในอย่างไร้แรงเสียดทาน และปรับทิศใหม่เองได้ และไม่ใช่แค่เรื่องมหาสมุทรเท่านั้น ที่เจ๋งคือที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็อาจมีสิ่งมีชีวิต ความเป็นไปได้ที่จะมีมหาสมุทรใต้เปลือกน้ำแข็ง ไม่ใช่สิ่งที่อาจมีอยู่ได้แค่บนดาวพลูโตเท่านั้น ดาวบริวารน้ำแข็งบางดวงในระบบสุริยะของเราก็อาจมีเหมือนกัน อย่างเช่นแอนเซลาดัสกับไททัน ดาวบริวารของดาวเสาร์และยูโรปาดาวบริวารของดาวพฤหัส ทั้งเอนเซลาดัสและยูโรปาอาจมีมหาสมุทรน้ำเค็ม นอกจากนี้พวกมันยังมีน้ำพุ่งออกมาจากภายในด้วย น้ำพุร้อนเหล่านี้บอกเราว่า ดาวบริวารเหล่านี้มีแหล่งพลังงานในตัวเอง อาจเป็นเพราะการแผ่รังสีหรือแรงโน้มถ่วง ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม พลังงานนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ให้กำเนิดชีวิตได้ คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับซีรีสไหม มันเป็นดาวเคราะห์แคระที่ใกล้ที่สุด วัตถุที่ใหญ่ที่สุดในแถบดาวเคราะห์น้อย ระหว่างดาวพฤหัสกับดาวอังคาร และเป็นดาวเคราะห์น้อยดวงแรกที่เราค้นพบเมื่อต้นศตวรรษที่ 19 ในตอนนั้นผู้คนถึงกับเรียกมันว่าดาวเคราะห์ แม้ว่ามันจะไม่ได้โด่งดังนัก แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ซีริสจะมีมหาสมุทรใต้ผิวดินเช่นกัน น้ำพุร้อนอาจเป็นสัญญาณแรก ไอน้ำพวยพุ่งอาจเป็นผลมาจากอุกกาบาตพุ่งชน ที่ทำให้น้ำแข็งใต้พื้นผิวเผยตัว ซีริสอาจมีชั้นบรรยากาศของมันเองด้วย ดาวเคราะห์แคระดวงนี้ค่อนข้างห่างไกลจากดวงอาทิตย์ แต่อาจจะมีอุณหภูมิพื้นผิวสูงถึง -38 องศาเซลเซียส ที่อุณหภูมิประมาณนี้ ถ้ามีพื้นผิวที่เป็นน้ำและน้ำแข็ง มันจะเปลี่ยนเป็นแก๊สอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะก่อเป็นชั้นบรรยากาศรอบดาวเคราะห์แคระที่น่าสนใจดวงนี้ ไม่ใช่แค่มหาสมุทรเท่านั้น มีภูเขาไฟมากมายทั่วระบบสุริยะของเราด้วย ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร และไอโอ ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวบริวารของดาวพฤหัสต่างก็มีภูเขาไฟ แต่นอกจากโลก ไอโอ ก็เป็นที่เดียวที่มีภูเขาไฟมีพลังอยู่มากกว่า 400 ลูก ในบรรดานั้นมี 150 ลูกที่ระเบิดอยู่ตลอดเวลา นักวิทยาศาสตร์สงสัยว่าอาจมีภูเขาไฟระเบิดบนดาวศุกร์และยูโรปา ดาวบริวารของดาวพฤหัสด้วย แต่พวกเขาตรวจสอบไม่ได้ว่ามีจริงหรือไม่ เพราะดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศหนามาก ส่วนยูโรปาก็มีเปลือกน้ำแข็งหนา และแม้ว่าภูเขาไฟในที่อื่นจะไม่ใช่ภูเขาไฟมีพลัง แต่เรารู้ว่ามันเคยระเบิดมาก่อน เพราะลักษณะเฉพาะที่พวกมันทิ้งไว้ เนินเขา หุบเขา ที่ราบ ภูเขา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่องลาวา เหมือนตอนที่คุณรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน คุณจะเห็นน้ำไหลลงมาตามทางที่ลาดเอียงเป็นรูปแบบเฉพาะ สิ่งนี้ทำให้เกิดช่องเล็กๆ คล้ายกับที่ลาวาทำ ดวงจันทร์ของเราก็อาจมีภูเขาไฟที่มีพลัง ในยุคที่ไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์ ถ้าพวกมันมีกล้องโทรทัศน์ พวกมันก็อาจจะได้เห็นสิ่งที่น่าตื่นตา ลาวาพุ่งแรงออกมาจากพื้นผิวของดวงจันทร์ นักบินอวกาศถ่ายภาพไอนาซึ่งเป็นแหล่งภูเขาไฟแปลกๆบนดวงจันทร์ และมี 70 จุดที่คล้ายกันในที่ราบภูเขาไฟที่พวกเขาพบบริเวณด้านของดวงจันทร์ ซึ่งหันหน้าเข้าหาโลกของเรา บ้างก็มีอายุมากกว่าพันล้านปี บ้างก็อาจจะก่อตัวขึ้นเมื่อไม่ถึง 100 ล้านปีก่อน และไดโนเสาร์ก็สูญพันธุ์ไปเมื่อ 66 ล้านปีก่อน เมื่อพูดถึงการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ ดาวพฤหัสอาจจะเป็นสาเหตุหลักของเหตุการณ์นั้นหรือเปล่า ไม่มีใครรู้ว่าหินอวกาศที่พุ่งชนโลกของเราเมื่อ 66 ล้านปีก่อนมาจากไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยแรงชนที่รุนแรงมหาศาล มันทิ้งหลุมอุกกาบาตไว้นอกชายฝั่งของคาบสมุทรยูคาทานในเม็กซิโก และอาจจะก่อให้เกิดแผ่นดินไหว สึนามิ และภูเขาไฟระเบิดรุนแรง ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างปัญหาให้ไดโนเสาร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงเกือบ3 ใน 4 ของสัตว์และพืชทั้งหมดบนโลกด้วย แต่บางคนเชื่อว่าดาวพฤหัสเหวี่ยงดาวหางนั้นลงมายังโลก แรงโน้มถ่วงเป็นแรงที่ซับซ้อน ซึ่งอาจทำให้ระบบสุริยะเป็นเหมือนเครื่องพินบอลขนาดใหญ่ได้ ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีมวลมากที่สุด ซึ่งหมายความว่ามันมีแรงโน้มถ่วงรุนแรงมาก มันเปรียบเหมือนผู้พิทักษ์ของระบบสุริยะของเรา ที่คอยไล่ดาวหางจำนวนมากที่พุ่งเข้ามาให้ออกไป และบางครั้งก็พาดาวหางเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์มาก เมื่อไปถึงตรงนั้น ดาวหางเหล่านี้ก็สัมผัสได้ถึงแรงไทดัลที่รุนแรงมาก ซึ่งทำให้พวกมันแตกเป็นเสี่ยงๆ และสุดท้ายก็เกิดเป็นชิ้นส่วนดาวหางทรงยาว และหนึ่งในชิ้นส่วนนั้นก็อาจพุ่งเข้าใส่โลก คุณเคยได้ยินเรื่องราวของไททันหรือเปล่า ดาวเนปจูนมีดาวบริวาร 13 ดวง และไททันก็เป็นดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุด มันเป็นดาวบริวารยักษ์ดวงเดียวในระบบสุริยะของเราที่มีวงโคจรถอยหลัง หมายความว่ามันโคจรรอบดาวเคราะห์แม่ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับการหมุนรอบตัวเอง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเพราะไททันเคยอยู่ในแถบไคเปอร์ มันคือพื้นที่ทรงจานที่ตั้งอยู่ในระบบสุริยะชั้นนอก ชั้นหมายถึงบริเวณที่เลยวงโคจรของดาวเนปจูนไปแล้วน่ะ และเป็นไปได้ว่าแรงโน้มถ่วงของดาวเนปจูนดึงมันออกมาจากบริเวณนั้นเมื่อหลายล้านปีก่อน ดาวพลูโตก็อาจจะมีต้นกำเนิดในแถบไคเปอร์ด้วย ดาวพลูโตและไททันเกือบจะเหมือนกัน มีความหนาแน่น มวลและธาตุพื้นผิวใกล้เคียงกัน ตอนนี้ไททันถูกล็อกในการหมุนรอบตัวเอง แบบประสานเวลากับดาวแม่เนปจูน ห่างไกลจากบริเวณที่เราเชื่อว่าเป็นบ้านเกิดของมัน วัตถุที่อยู่ไกลที่สุดที่เราเคยค้นพบในระบบสุริยะของเราคือ ดาวเคราะห์น้อยลึกลับที่เรียกว่า เราฟังนะ Far Far Out หนึ่งหน่วยดาราศาสตร์คือระยะทางเฉลี่ยระหว่างโลกถึงดวงอาทิตย์ประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร Far Far Out อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ 132 หน่วยดาราศาสตร์ อยู่ไกลกว่าดาวพลูโตถึง 4 เท่า เนื่องจากอยู่ไกลมาก Far Far Out จึงต้องใช้เวลาถึง 1,000 ปีในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ให้ครบรอบ นานมากเลย คุณเคยคิดไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าดาวแก๊สยักษ์สองดวงชนกัน แทบเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พวกมันก็คงไม่เสียหายอะไรมาก แม้ว่าจะขึ้นอยู่กับมุมและความเร็วของการชน การชนเข้าจังๆ จะทำให้พวกมันผสานกันอย่างสมบูรณ์และไม่สูญเสียสสารเลย ไม่ว่าเราจะพูดถึงเปลือกแก๊สหรือแกนแข็งของพวกมันก็ตาม แต่ถ้าชนด้วยความเร็วสูง แกนทั้งสองของพวกมันจะรวมกัน และดาวเคราะห์ทั้งสองจะสูญเสียแก๊สในเปลือกดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ไป และถ้าชนด้วยความเร็วสูงมาก ตูม มันจะหายไปทั้งคู่ ถ้าชนกันในแนวเฉียง แกนของดาวเคราะห์ทั้งสองดวงจะหลีกเลี่ยงกันได้อย่างสมบูรณ์ ดาวเคราะห์จะไม่ผสานรวมกัน แต่แก๊สบางส่วนจะหายไปในอวกาศ และในการชนกันแบบเฉียดๆคล้ายกับการปัดโดนด้านข้าง ดาวเคราะห์ทั้งสองก็จะอยู่เหมือนเดิม ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีหลักฐานในเรื่องนี้ แต่มีทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่า ดาวพฤหัสและดาวเสาร์หรืออย่างน้อยก็หนึ่งในนั้น อาจจะก่อตัวขึ้นจากการรวมตัวกันของดาวเคราะห์แก๊สขนาดเล็ก ใช่ มันเป็นเรื่องของแก๊สแก๊สน่ะ